ครับบ่ายนี้นะครับเรา มาเช็คยอดต้นไม้นะครับที่ ทุ่งสมอนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ตรงเนินป่าไผ่นะครับ เนินป่าไผ่ยักษ์นะครับ ที่เราปลูกเขาไว้ริมรอบนอกนี้นะครับก็จะมีต้นยางนะครับ ขึ้นมานี่นะครับแต่ อันนี้ยังงามได้ไม่เท่าที่ควรนะครับ นี่ครับเพราะว่าขาดปุ๋ยขาด นี่นะฮะต้น อินทนิลพยอมนะครับ นี่นะฮะ นี่คือยาง นี่อินทนิลนะครับ ก็มีตายบ้างนะครับ ต้นตะเคียนอย่างเงี้ยครับ